สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผมทรงนี้ She Can do รายการที่จะทำให้ทุกคนสามารถทำผมได้ง่ายที่บ้านอย่างมีความสุขไม่ต้องเสียกระตุ้งกระตังให้กับร้านทำผมนะคะแล้ววันนี้แน่นอนค่ะทาปากดำขนาดนี้คงไม่ได้ไปนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วโดนควันพิษลมเข้ามานะคะแต่ว่า ให้เข้ากับบรรยากาศ Halloween ที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนตุลาคมนี้หญิงแย้ก็เลยจะมานำเสนอวิธีการผมทรง ชะนีผี Halloween น่ากลัวใช่ไหมล่ะแย้ก็เลยลงทุนนะคะเพื่อรายการนี้ไปย้อมผมเป็นสีม่วงมาลงทุนขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าจะแซ่บขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะวันนี้มีผู้ช่วยหนึ่งนางดูกันว่าเป็นใคร จ้าปะละปะนุมันนะฮะ ปะอันนี้นี่ฮะฮีนู
สวัสดีค่ะ
ฉันบอกแล้วว่าฉันน่ะโลโซได้เอ้ยเสกได้เอ้ยถูกแล้ว
คุยกันนี่ไหม
<laughs> ไม่คุย
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยววันนี้ อันนี้4ปี700แนะนำตัวนิดนึงค่ะสรารัตน์แซ่จิ๋วนะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
นี่บอกหมดแล้วไหม
มอก <laughs> เอาเหรอให้แนะนำตัวทักทาย
สวัสดีค่ะทักทาย ชื่อพูดไปหมดแล้วจะพูดอะไรเนี่ย
<laughs> อ่ะจริงเหรออ่ะไม่เป็นไรเอาเหรออ่ะ
เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้อ่ะ 5 4 3 2 action สวัสดีค่ะถ้าใครยังไม่รู้จักหนูนะคะหนูแอนนี่ค่ะสราเซจิ๋วค่ะหรือทุกคนรู้จักว่าแอนนี่4ปี700ค่ะ
โอ้โหพูดเร็วขนาดนี้ไม่ใครมารู้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำอุปกรณ์
ก่อน
กันดีกว่า
จ้า
เริ่มต้นกันที่
ถุงมือค่ะ เห็นสีมันสวยไงสีมันสวย
ถูกต้องนะคะถุงมือนะคะ
สังเกต
สำหรับการเป็นเชียร์ลีดเดอร์
3 4
3 2 7 2 3 3 2 3 2 8น้ำมันเบอร์โทร
เอ๊ะ ใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช
ไม่โอเค่นะคะ
นี่ถุงมือกันความร้อนจากเลอซาช่านะคะตอนนี้นางมีสีชมพู
อันนี้ก็ถุงมือกันความร้อนนะคะความร้อนในตัวเอง
ถูกต้องความร้อนด้วยตัวเองเพราะเป็นสาวฮอต
ใช่ฮอตอิจิ
<laughs> ถัดมานะคะกีบดำ
กิฟดำ <laughs> จ้ามีเป็นกรีบ
กีบเก็บผมนะคะเลอซาช่า ถัดมาเป็นหวีซี่ทีแล้วก็หวีซี่ห่าง
แล้วก็หวีทีที
หวี <laughs> อันนี้หวีซี่ห่างอันนี้หวีซี่ถี่นะคะเป็นหวีจากเลอซาช่า
และอันนี้เขาเรียกหวีอะไรอะคะหวีกันเถอะ
อันนี้ หวีกันเถอะ หวีเป็นคนเดียวนะ แล้วก็สเปรย์นะคะ เป็นสเปรย์กันความร้อนนะคะ lesasha Heat Protecting and Curling Spray
เอาอย่าเอาอีกทีค่ะ ชื่อยาวมาก
Heat Protecting and Curling Spray Heat Protecting and Curling Spray ยายมอยเลี้ยงหมี ยายมีเลี้ยงหอยวันหนึ่งหมีของยายมอยไปกัดหอยของยายมี
ปล่อยยายมีไปเหอะจริง คนอะไรชื่อยายมอยก็ไม่โอเคแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> แล้วก็พระเอกของเรานะคะที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
ณเดชน์
ไม่
อ๋อ
เอาใหม่พระเอกของเรา
นี่
lesasha Spiral Wave สีชมพูเคลือบด้วยฟอร์มาลีนสีชมพู
<laughs> ถ้าไม่โอเคก็ฉีกก็ได้เลย
ไม่ใช่ทัวมาลีนกันความร้อนนะคะ สมัยก่อนจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมล่ะ
นี่ไงเป็นสีแบบนี้ พร้อม3 4อยู่นี่
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำผมทรงชะนีผี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โอเค
Halloween กันดีกว่า ว่าวันนี้ใครที่จะโดนผีกระชากหัว โดนผีกระโดดงับหัว หรือโดนผีเกาหัว หรือโดน
โห นี่รู้สึกว่าเป็นผีใช่ไหม
ใช่เป็นผีอ่ะโอเคเดี๋ยวถุงมือเนี่ยเขาให้ใส่แค่ข้างเดียว
โอเคเป็นผีก็เป็นผีวะ อยากเป็นคนที่แบบแตกต่างและแหวกแนวแตกต่างและแหวกแนว
แต่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นกันก่อนนะคะ เราต้องแบ่งผมก่อน
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
<laughs> อันนี้แบ่งผมเร็วเป็นข้างบนกับข้างล่าง
ทำไม่เป็นค่ะนี่พูดเลยว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่ผมตรงตลอด
ผมตรงตลอดเพราะว่า
ผมตรงตลอดเพราะว่า
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น
ตื่นสายและต่างๆนานานะคะ
จ้ะ นี่อยู่ที่บ้านนี่ไม่ได้เป็นคนผมตรงนะเป็นคนผมฟูอ่ะ เจ๊แบ่งไม่เป็น
เดี๋ยว มา
เป็นแม่ลูกช่วยกันนะจ๊ะ
แม่ลูก
นี่จะไปเล่น
นี่รายการ roommate หรือเปล่า
<laughs> จะไปเล่นละครต่อไปเรื่องอะไรแม่ใจแตกกับลูก
ลูกใจปั้ม
ใจน่ารัก
อ๋อเหรอ
<laughs>
อ่ะโอเค <laughs> เราจะมาแบ่งครึ่งกันอย่างนี้ หลังจากนั้นนะคะ เกาหูทีหนึ่งเปล่า เอาน้ำมันหมีมาหยอดหูดิโอเค
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราจะ
ต่อมาใส่ถุงมือกันดีกว่า
ใส่ถุงมือก่อน
อ้าวเจ๊ต้องใส่ข้างไหนคะ
ใส่ข้างที่ไม่ได้จับอุปกรณ์ค่ะ
จับทั้งสองข้างเลยอะ
ขอบคุณมาก
<laughs> ต้องถอด
เดี๋ยวก่อนถ้าเรามาทำฝั่งนี้กันก่อนฝั่งเดียวกันเก๋ๆ
อะไรวะ ฝั่งนี้เจ๊ถนัดหนูก็ถนัดฝั่งนี้ไหม
เอาได้ยังไงก็ได้อ่ะ
ช่างมันเถอะยังไงก็ต้องหนีบเหมือนกันแหละหนีบอะไรม้วน ยาวหัวเราะเสียงดังหนูหู
รู้ อ่ะตอนนี้นะคะ เราเปิดที่ความร้อน200องศาเซลเซียสนะคะ
รู้วิธีม้วนไหมคะไม่รู้อ่านแอมเป็นตัวแทนของคนที่ทั่วไปที่แบบไม่รู้เรื่องแบ๊วๆจะสวย
อ่ะ โอเคค่ะอย่างของแย้เนี่ยทำฝั่งนี้
จับขนาดนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ม้วนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเฮ้ยทำไมทำได้อ่ะ
ก็เป็นคนเก่งเป็นคนที่เรียนรู้เร็วเป็นคนฉลาดและหัวไวและสวยด้วย
โอ้
ไม่ค่อยเข้าข้าง
อวยตัวเองสุดฤทธิ์อวย
ไม่แม่บอกว่าใช่ความจริงไม่เคยอวยตัวเอง
เป็นการอวยที่คมมาก
ใช่โอยขม
ได้อวยคม
นี่แต่จะแช่ไว้กี่นาทีคะร้อนหู
แล้วแต่สภาพเส้นผมนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ผมมีน้ำหนักสวยมากก็อาจต้องนานนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ผมแห้งอย่างแย้จริงแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เป็นคนเสร็จไว
คนเสร็จไว
ใช
ขอ่โทษค่ะเสร็จเช้าผมสุขภาพดีเป็นคนสุขภาพดีเลยเสร็จเช้านิดนึงนะ
เอาเหรอ โอเค
ปล่อย
เดี๋ยว ไปแล้ว
สวยอ่ะช่อเดียวก็สวยแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ มาดูช่อที่2กันก่อน
ไม่รอดค่ะ
นี่เวลาที่เราจะทำกับ spiral wave เนี่ย เราต้องบอกว่าพันรอบแกนแบบนี้
จะเป็นหนูนาเหรอ
ใช่เรียนแบบ
เป็นหนูบ้านไหม หนูบ้านพันรอบแกนแบบนี้เป็นหนูบ้าน
<laughs> อันนั้นมันฉายาแย้ว่าเราอยู่กับหนูนานะจ๊ะเป็นหนูบ้าน
หรอหนูบ้าน หนูเป็นหนูอะไรอะหนูตลาดตัวใหญ่ดีแข็งแรงบึกบึน <laughs> น่าสงสารตัวเองทำร้ายตัวเองกันทำไมวะ5 4 3 2
3 2 ปล่อยสายไหม นี่
เป็นคนที่ทำอะไรก็สวยอะนี่พูดเลย
แย้
หนู
ขอบคุณ
โอลี่แต่พูดไปก่อนเลยพี่แอมเป็นคนดีค่ะคนดีที่โลกรอ
เออ
ให้หมดไปจากโลกสักที ไม่หนูรักเจ้คนเดียวไม่เคยว่าอะไรทั้งสิ้น
ไม่เคยว่าเลยถึงสิ้นได้อย่างเดียว ขอบคุณมาก
<laughs> นี่อย่าพูดตลกมาก พูดจัดเราเพิ่งไปผ่าฟันคุดหัวเราะไม่ได้ใหม่จะฉีก แซวเบาๆค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วขอเก็บ
เฮ้ยเจ๊หนูเสร็จนี่พูดเลยว่าสวยคนเดียว
จริงเหรอเดี๋ยวเราจะมาสางผม อ้าวไหนบอกเสร็จแล้ว
1 2 ก็อยากสวยอีกหนึ่งหน่อย
อีกหนึ่งหน่อยอีกหนึ่งติ่ง
อีกหนึ่งหน่อย หนึ่งตี
สวยอะเนาะ
เราเป็นคนสวยทำทรงไงก็สวยเจ้
เดี๋ยวไปเรียกตำรวจก่อนจาจาจาดำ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 ไม่ใช่
ไม่ได้อวยตัว เจ้ไม่ลองต่อวะฟิลกำลังได้เลยอะ
เออเหรอ
หัวแบบเด้งได้
ปามี่นะไม่ใช่ Halloween เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยหัวเจ้
เดี๋ยวยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องโลโซ
อะไร ฮะเราโซอะไรเสกเถอะ มันไม่โอเคใช่ไหมอย่างนี้ไม่ได้หรอ
มันยังแบบมันยังไปขี่ไม้กวาดไม่ได้ถ้าอันนี้ขี่ได้แต่ไม้ตะเคียนขอขี่ไม้กวาดก่อน
ควรจะนั่งกัน
วูด
ขากลาง
วูดวูดวูด
สวยมากเลยค่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ หูแบบพร้อมไป Halloween
หูแบบอะไรหูอะไรหูอะไร
หูแบบ
อ๋อหูแบบ พอไป Halloween เจ๊เราเป็นแม่มดที่สวยมากเลยอะไม่เคยมีใครสวยเท่าเราพูด
เออจริง ดูมีสถุนลุนชาติมาก
สกุล สถุนแม่งไม่โอเคนะ
เฮ้ยโอเคอ่ะ
เฮ้ยหนูน่ารักนี่ไม่มองกล้องเลยทั้งสิ้นมองแต่กระจกที่พูดเลย
ตอนนี้เราก็พร้อมสวยแล้วก็ออกไปเริงร่าท้าผี คนอวดผีกันแล้วนะ
เห็นผีหนูไหม
ไม่เห็นผีใครสักคนเลยนะคะ
โอเค
เพราะว่าโดนผีกระชากหัวไปแล้ว
ใช่เดี๋ยวผีก็กระโดดแทงหัว
โอเค วันนี้ยังวันนี้นะคะ
ไม่ฟังไม่ฟัง
ก็ต้องขอขอบ จบมุดยะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เอาเหรอขอขอบ
ขอบคุณนะคะขอขอบคุณค่ะ
แอนนี่สลารัตแซ่จิ๋วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณตัวเองค่ะ
ที่มาเป็นเคิร์รับแขก
แขกรับเชิญ
กันในวันนั้น
วันนี้
<laughs> แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สถานที่สวยๆงามๆจากพี่รมแลนด์
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
หญิงแย้
ขอบคุณพี่หญิงแย้มากๆเลยค่ะที่มาช่วยเป็นกำลังใจ
จะบ้าเหรอฉันชวนเธอมา
อ้าวหรอไม่ใช่รายการหนู
ไม่ใช่รายการฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อชะนีแลนะ
ใช่ผมทรงนี้ She Can do เจอกันใหม่เทปหน้าเทปนี้ลาไปก่อนสวัสดี
เป็นอะไรวะทำไมร้องไห้อย่างนี้ บาย เดี๋ยวแม่มด แม่มดร้องไง
ปิ๊งเหรอ
แม่มดร้องเพลงไงอ่ะมันมีแม่มดตึกแม่มดอ่ะ
แม่มดตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายไม่ดู
จน มีมากมายมาก มาย ได้แย่เหรอ
ไม่ใช่ปะนั่นมันแมลงปะ
ออกมาแรงตัวนั้น
มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว แมลงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอลองไปรักแล้วเราเวียน